วันพฤหัสบดีที่ 28 ธันวาคมนะครับก็วันนี้ตรงกับวัน ดาวพิเศษของพระเจ้าตากสินมหาราชพอดีเลยนะครับก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีส่งท้ายปีนะครับที่เราจะ มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ พระพุทธศาสนามาปกป้องพระพุทธศาสนาด้วยกันเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ท่านต้องการกู้ชาติบ้านเมืองแล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชานะครับ แล้วก็เมื่อวานก็ยังเป็นวันพระส่งท้ายปีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาส ดีนะครับก็ ขออวยพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2567 ตรงกับปีงูใหญ่งูไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ ขอให้พระคุณเจ้าแล้วก็ชาวพุทธทุกท่านทั้งที่สังกัดอปปสเองก็ดีหรือไม่ได้สังกัดอปปสเองก็ดีทั้งที่อยู่ในประเทศไทยก็ดีไม่อยู่ในประเทศไทยก็ดีเนี่ย ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสำราญนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและที่สำคัญก็คือ ประสบความสำเร็จในการปกป้องพระพุทธศาสนานะครับก็ขอให้อปปสประสบความสำเร็จในการปกป้องพระพุทธศาสนาแล้วก็นะครับแล้วก็มีคนมาเห็นใจเรามาเข้าใจการทำงานของพวกเรามากขึ้นนะครับ นะครับอันนี้ก็คืออวยพรปีใหม่ล่วงหน้านะครับแล้วก็ สิ่งที่ผมจะมาบอกก่อนที่เราจะพูดถึงประเด็นหัวข้อหลักวันนี้ก็คือ นอกเหนือจากการที่ผมได้ออกรายการ
สวัสดีครับทอริมารุครับ
กับคุณประพันธ์แล้วเนี่ยผมก็มี
โออิทานาเมะค่ะ ตอนนี้ยอดดาวน์โหลดแอปจิวส์ใหม่ได้ทะลุจำนวน 200,000ครั้งแล้วนะครับ
ช่อง YouTube ส่วนตัว นะครับที่ว่า
เย่เย่เย่ เพื่อเป็นการฉลองครั้งนี้เรามีกิจกรรมโหวตวิดีโอให้ทุกคน
ที่จะพูดถึงภัยคุกคามที่บังเกิดกับพระพุทธศาสนาแล้วก็ออกมาวิเคราะห์ตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับก็จะมีช่องที่เรียกว่าช่องคุณเอสนะครับ
กันนะครับ
รายการก็คือรายการเสียงเตือนภัยจากคุณเอสนะครับก็จะมาแชร์ว่าแต่ละตอนเนี่ยมันผมไปเจออะไรมีความคิดเห็นต่อผู้ที่แสดงความเห็นหรือว่า ในเชิงลบต่อพระพุทธศาสนาอย่างไรก็จะมา
วันชนะเลิศอันดับหนึ่งคือตั๋วเครื่องบินไปกลับประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ
พูดมาตอบโต้บุคคลเหล่านั้นนะครับ นะครับก็ถ้าใครสนใจก็ไปติดตามกันได้ครับตอนนี้มีคนติดตามแล้วก็ประมาณ11คนนะครับ นะครับ ก็ติดตามกันให้มากๆหน่อยนะครับเพื่อพระพุทธศาสนาแล้วก็นะครับ คุณประพันธ์วันนี้ เราก็มาพูดส่งท้ายปีเนี่ย มันก็มีประเด็นสำคัญ ที่น่าสนใจวันนี้คุณประพันธ์ครับเรามีหัวข้ออะไรนะที่จะพูดให้กับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
อ่ะครับวันนี้เราเปลี่ยนกันฮะให้คุณเอสเป็นพิธีกรนะครับผมเป็นคนถูกถามนะครับสลับข้างกันนะครับ ครับคุณเอสครับคุณเอสถามอะไรผมนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ผมถามว่า วันนี้เราจะเริ่มต้นหัวข้อสำคัญส่งท้ายปีเนี่ยเรามาพูดหัวข้อเรื่องอะไรดีครับเนี่ย
ท่านผู้ชมครับพอดี ได้คุยกับคุณเอสไว้นะครับ แล้วก็พี่ขุนเดชไว้นะครับ ก็ เราก็สงสัยกันมานานแล้วตลอดทั้งปีเนี่ย เราไม่ค่อยเห็นสื่อ นะครับ ทำข่าวตรงไปตรงมาเรื่องเกี่ยวกับภัยจากมุสลิมเลยนะครับ แล้วถ้าค่อนข้างจะอวยมุสลิมด้วยซ้ำไปนะครับ และเผอิญตรงกับเรื่องที่คุณเอสเตรียมมาด้วยพอดี นะครับ เพราะงั้นหัวข้อวันนี้ก็เลยมีคำถามว่า จริงไหมสื่อไทยเนี่ยนะครับอวยอิสลามมากกว่าพุทธ นะครับ จริงไหมสื่อไทยเนี่ย อวยอิสลามมากกว่าพุทธนะครับ ซึ่งเดี๋ยวท้ายรายการเนี่ยเราอาจจะมีการชวนท่านผู้ชมว่ามาตั้งฉายาสื่อกันดีกว่าไหมฮะเพราะว่า มันจะมีฉายาประจำปีว่านักการเมืองแต่ละคนมีฉายาว่าอะไรแซวนักการเมืองแต่ละคนว่าอะไรนะครับ ฉายาว่าอะไรนะครับ ทุกสิ้นปีนะครับ เพราะงั้น เราอาจจะตั้งฉายาให้สื่อไทยมั่งเหมือนกันนะครับ เพราะสงสัยกันมานานแล้วว่าสื่อแต่ละช่องเนี่ย ทำไมต้องอวยอิสลามเป็นพิเศษ เพราะงั้นฝากท่านผู้ชมครับท่านมีไอเดียอะไรอยาก จะตั้งฉายาให้สื่อไทยฮะช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9 ไทย PBS นะครับไวทีวีหรือท็อปนิวนะครับหรือมติชนนะครับหรือช่อง 8 ก็ได้ หรืออมรินทร์ทีวีก็ได้นะฮะนะครับเป็นการบ้านนะครับ อยากจะตั้งฉายาสื่อว่าอะไรนะครับท้ายรายการนะครับอ่ะมาสอบถามมาคุยกันก่อนดีกว่าว่าวันนี้คุณเอฟเตรียมเรื่องราวมาหลายเรื่องนะครับเชิญเลยฮะคุณเอฟครับต่อเลยฮะ
ครับโอเค พอคุณพูดถึงเรื่องว่าสื่อไทยเนี่ยตกลงแล้วมันอวยอิสลามมากกว่าอวยพุทธหรือเปล่าเนี่ย มันก็เป็นประเด็นที่ผมสงสัยมาแล้วเหมือนกัน